สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งเบื้องหลังการไลฟ์สดเมื่อวานนี้ แต่ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่บอยหลายๆเด้อที่ซอยน้องสาวหล้าสุปราณี และก็ให้โอกาสน้องสาวหล้าสุปราณี ขอบคุณหลายๆเด้อพี่บอยเด้อที่ให้ทีมงานของอันสาวสุปราณีไปไลฟ์สดเมื่อวานนี้ บ่ว่าหลายยายห่างพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งกันเลยว่าสิเป็นจังใด ฮุบหอบส่ำใด <laughs> ไป
เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดพี่น้องเอ้ย
เบื้องหลัง อุ้มกระตุกน้ำ เฮ็ดหยัง
ไอโฟนอาบน้ำบาดนี้พี่น้อง
อาบน้ำไอโฟน
อาบน้ำไอโฟน ลองไปลองมาไอโฟนฮ้อน
อันเราหั่นน่ะมีนะ
เพิ่นบ่เสือหนู
เป็นน้ำหน้าห้องนี่บ่เนาะ
สิต่อบ่นี่
มา มาพี่น้อง
ว่าแล้วแต่ แล้วแต่หัวหน้า
พ่อครับบ่าวเหินอีกเช่นเคย
บ่เปิดเพลงเลย เพลงเป็นหมอลง มันจะติดลิขสิทธิ์ หมอลง
ตั้งกล้องก่อนนี่
สวัสดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
วันนี้หนู
โอ้ แดนเซอร์อะ
ใหม่นะคะ
ได้ผัวแล้วค่ะ
เอาเบอร์ 2 วะ
ยินดีต้อนรับ ก็ยังว่าใส่ยาหนูหลายผัวเนาะ เบอร์ 4
สวัสดีค่ะ
ผัวไปนี่ยังบ่ชื่อแนวใดก็เดี๋ยวคุณแม่ครับ
แนะนำชื่อ แนะนำชื่อ
ต่อจ้า
หลงหักเมียเขา
สบายดีแล้ว
ชื่อแนวใดก็
เครื่องมันฮ้อน
ลืมชื่อเจ้าของ
มีพัดลมอยู่อีสะแดก
โอ้ย สามีคน
ชื่อแนวใดก็
เจพี่น้อง
แม็กกี้
ว่าชื่อแม็กกี้ ว่ามานำกัน ข่อยเอาไปจักชื่อเจ้า ผู้ชื่อเรื่องๆนี่
คล้ายๆกับจิมมี่
โอ้ แม็กกี้อันใด โอ้ เป็นญาติห่างๆกับจิมมี่
ครับ
แม่นบ่ เป็นญาติ
เอาเปิดขึ้นมาไล่ต่ออีก
ไปซื้อมันโค้งกัน
แน่นอนขนาด เปิดขึ้นมาไล่ต่ออีก ดับไปนะ สานต่อเซย
น้ำมันสิออกเนาะ มันดับซื่อๆ
โอ้
ฮัลโหล ฮัลโหล เทส เทส
ย่องต่อจ้ะพี่น้อง อาบน้ำแล้วก็สิไปต่อได้ ได้ไอโฟนเฮานะ
เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ
ไอโฟนเพิ่นอาบน้ำเย็นแล้วก็ไปต่อ
ได้ละ
รุ่นอาบน้ำพี่น้อง
เอาสายสัตว์ เอ้ย เอาอันนั้นมาแน่ ปีศาจแบดนี่
สาแบดบ่
เข้าหลังเวที พาเต้นแต่เหิบไปยืมเกิบหมู่ใส่ ไปหาคือมองอาศัย หลบมุมพักใจ ก่อนไปเยี่ยมส่งแฟน พักก็ขาดสะบั้น หน้าที่การงานก็ยังเลื่อนลอย ชีวิตมีแต่การรอคอย ใจดวงน้อยต้องพึ่งพาเสียงแคน ออกหน้าเวที ปัญหาจ ปีพออยากย้อนสิ้นแล้ว มื้อใดหัวใจอุกอังแค้น จำก่อนบ่แม่น ก็ต้องขออภัย
ที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆ ย่างออกลังเล ความมักสองเฮา ยินดีนำน้องกับเขา มื้อเจ้าเอาสาวลงหลุม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจนำเด้อ ให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆ ไปแบบหนุ่มๆ แม่นอ้ายสิกุมหัวใจส่ำใด
บ่แม่นหยังพี่น้อง ขอหัวขวัญนางเอกกับพระเอก
มื้อเจ้าสิไปก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะ ได้กับ
เห็นแล้วบอกไว้ว่าแล้ว
คนที่น่ารัก
ใจเขาไปรักคนอื่น บ่ผูกผม ผ้าเช็ดหน้าน้องขอส่งคืน เอาไปให้หญิงคนอื่น สำหรับน้อง ไม่ต้องมาสน รักบ่ในความเจ็บความช้ำ เฮ้ รักบ่ในความเจ็บความช้ำ บ่รักสีดำทำให้น้องมองมน ส่งทั้งคนน่ะหลอกลวงให้เกี้ยง เสียงเว้าว่าจะจำน้อง มันซ้ำคนสู้ต่อซอย หากเขาลงคอย หัวใจความมักเอ่ย
เด้ง
เฮ้ เฮ้ โอ้ย แอวดีเป็นตาหน่ายพี่น้อง แดนเซอร์ข่อย มีข้างเดียวเป็นตาลุตนคักเลย
แดนเซอร์ไม่ได้มาเนาะ เปลี่ยนชุด
น้ำงามย่อยสดๆ
ฮักจริง อันนี้ก็คนทั่วไป บางคนข้างในมีบางอาจริงฮักน้อง โอ้วาสนา เกิดมาชาตินี้ซ้ำซ้อน ตัวเฮาฮักจริงอยู่ดอก แต่เขานั้นหลอกให้เฮาเสียคน ขอฮ้องถ้าใจหันจงลืมเขา ความฮัก
เน่าเน่าจะปล่อยไหลลงทะเล แบกฮักมานาน
หลายปีอ้ายจนย่างเซ หัวใจมันพังมันเพ ฮักเด้ขอไปให้ไกล ตัดใจลืมเขาซะที ใต้แผ่นดินอ้ายนี้ก็จื่อ คันบ่ถือความฮักเล่นๆ ให้เป็นว่าผู้กินน้ำ เป็นกรรมของเฮาก่อน กรรมมามันทอนหัวใจเอ้ย
เบื้องหลังบ่อันนี้นะ เก็บภาพเบื้องหลังก็ได้พี่น้องเด้อ อัน เก็บภาพเบื้องหลังก็เด้อพี่น้อง อันเอาเตียงเพิ่นออกแล้วกัน
นี่เอาข้าวปุ้นนี่มาตำ
เอ้า
มือตำเหรอ
ให้เฮานี่ ให้เฮานี่มาตำนะ ขอบใจหลายๆ ค่ะ ใส่ซะเอ้ย เก็บ อันจักอิหยังบ่ลุงตุงตวน เอาขึ้นไว้ให้เราแน่ อันนี้นะ น้ำนะ เอาขึ้นเตียง เก็บ เมื่อยบ่ซะเอ้ย ไม่เตื้องจ้ะ ชิวๆ
เต้นเบิดมื้อก็ได้ ผู้บ่าวว่า เคยเต้นมาจักมื้อ
ห้องแล้วค่ะ
สองมื้อบ่หยุด
อันผู้บ่าวกับบักหล่อๆ หนึ่ง
จ้าท่านผู้ชม โอกาสหน้ามาใหม่เด้อ
ขอบใจด้วยค่ะ สถานที่ของคุณพี่จ้า โอ้ย ขอบใจหลายๆ ที่ให้อัน
สวยๆ นะครับ
สาวสุปนีมาใส่มื้อนี้ วิวสวยๆ
เจ้าบอกให้แจกเฟซอันนักฮ้องชาย
แน่
เฟซอีหยัง
ขอบคุณคุณพี่บอยจ้า ที่ช่วยน้องๆ
ให้มอนี่แอด
นักร้องชาย
บ่อยากแอดมากกะซ่าง
ฝันให้ไกลไปให้สุดครับ
แจกเฟซบุ๊ก ฝันให้ไกล บอก
ฝันให้ไกลไปให้สุด
ฝันให้ไกลไปให้สุด ภาษาไทยจ้า
คนละร้อยอยู่ข้างรถนี่
เฟซบุ๊กสาวสุปนีกะ สุปนีสีแก้วบ่ เป็นภาษาอังกฤษ
กูหมายถึงเมื่อยบ่
เรื่องนี้ไม่ค่ะ แบบนิดเดียวเอง ชิว
ค่ะ บ่มีผู้ชาย
ชิว
ๆ มีผู้ชายก็ชิวๆ
เอาบ่ ก็นึกว่าให้ก็เมื่อยลง
สวัสดีค่ะ
อันมื้อนี้แบบมีพิเศษนะ
พิเศษบ่เมื่อยดอกมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้แต่เก่านะก็บ่มีผู้ชาย
อันนี้เบื้องหลังแล้ว อันหลังจาก
เบื้องหลังหิว
หิว มีแต่แนวหิว มีแต่แนวกิน บ่ย มาแลง อัน มาแลงไปต่อที่ระเบียงแซบอยู่พระธาตุโพนจ้ะพี่น้อง
รอกันครับผมหมดคุมัน
<laughs> เสียงเบิดครับติ แมลงเสียงผมจะเบิดครับ สามงานซ้อน
รับ ทีมงานรถแห่
รถแห่ รถแห่ก็บ่พาออกหัวหน้ากะ
รถแห่บ่ออกจักเทื่อบ่
บ่ออก
น้ำนี่คนนี้
มาพี่
ได้จักนาทีละ
พี่น้อง
จะถ่ายไว้ได้จักนาทีละ
ควายแล้ว
ได้จักนาทีละตอนนี้
นักฮ้องก็สิเฮนะจักหน่อย
เออ ยังอันนั้นอยู่ดอก
บ่คือรถแห่เนาะ มาไลฟ์สด
<laughs> ตั้งกล้องไว้คุณพี่
กำลังถ่ายคลิปอยู่
สรุปค่ะ
มา ไปมือกล้องให้
อย่าบัง
สรุปหิวข้าว
แต่นะมีแต่บัง
ทันงานได้บ่
หิวข้าวนะ
เท้าทันคือกัน
กินเบิด
ห้อยไปฮอดยามใดก็ร้องยามนั้นตัวเนาะ
เข้ามาอีก
ปัจจุบันได้ถึงด่าวันนี้ลาไปก่อน
โอ้ย คะแนนเราไปฮะ เปิดเพลงให้เขาถ่า
เมื่อยบ่นะห้องใต้เขา
ไป ไป
เมื่อย เมื่อย
โอ้ย พอจะใส่เสื้อแขนยาวเนาะ
ม่วนอยู่บ่
กำลังดูดี
ใส่เสื้อแขนยาวบ่ดีปะ
บ่
ดูดี
ดูไม่ดีเลย
บ่ดูดีจักคนเลยใส่เสื้อแขนยาวนะ
แม่น จะเปล่าใส่เห็นยัง แกะออกไหม
สิฟ้าใส่ยัง อันนี้ก็จะฟ้าใส่ยัง อันนี้บอกว่า บอกหมู่ อันนี้ก็จะฟ้า
เอาออกมึงนั่น
เป็นตาเอก
สองคนนะ เมื่อกี้อันนี้ก็จ่ายเอง
อันในน้ำโตอีกนะ เทื่อหนึ่ง
สบายดีพี่น้อง
อันนี้เพิ่นฮู้อยู่
สาวสุปนีเด้อ ฝากแน่
แนะนำตัวเนี่ยผัวค่ะ
เอาผู้บ่าว
สบายดีพี่น้อง
สาวเอื้อย
ชื่อ
บ่าวแม็กกี้เนาะ
คือแม็กกี้
แม็กกี้ โอ้ย ไปตามมาใส่ข้าวกินให้เจ้านี่ น้อยเอี้ย มาสีใส่ข้าวกินเถอะนะ
คิดใส่ให้ไฟแน่
เอา อันมันคนละอย่าง อีอันนี้
คนต่อไปค่ะ
สบายดี เอกลักษณ์
บ่าวเอก
บ่าวเอกลักษณ์
สบายดีพี่น้อง สาวเอื้อยเด้อ เอา
สาวเอื้อยเด้อ
สวัสดีแม่ๆ เด้อ FC ทุกคนด้วยนะคะ อันนี้คือบ่าว
ตอนเท่าไหร่นะ ประมาณบ่ายโมงกว่าๆ
คนหล่อ แล้วก็บ่าวเอกลักษณ์คนหล่อเนาะ
ตอนนี้ 5 โมงครึ่งแล้ว
คือว่าเท่าไหร่
จักชั่วโมง
หลายชั่วโมงเติบ
เดี๋ยวเฮาสิอ่านมาลัยให้ฟัง
เดี๋ยวเมียเพลงก็แข่งกันดี
จ้า ฟังจ้า
มาลัยอันพวงแรกแหกหมาน พวงมาลัยพวงแรกแหกหมานน่ะ 300 บาท
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
300 บาท แล้วก็ 300 บาทอีก แล้วก็ 1,000 แล้วก็ 1,000 แล้วก็ 300 แล้วก็ 1,200 200 900 200 300 1 บาท
ขอบคุณ
100 1,000 600 500 200 200 1 บาท 300 500 500 500
ปลายมัน
ขอบคุณ
รวมยอด
เท่าไหร่วะ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเฮาสิให้ข้อมูลผิดหรืออัน หรือถืกก็บ่แน่ใจว่าอันนั้น FC บ่าวเอกเท่านั้นที่ขอเพลงมานะ แล้วเพิ่นขอเพลงมานะ เพิ่นให้มานะ เฮาก็จำบ่ได้เนาะ ประมาณ 1,600 นี่แหละ
ของบ่าวเอกบ่
อ้าว สามคน
ที่เขา
อีเอื้อยนะ ตะบิดนะ 300 ต่อมานะคุณแม่ให้อัน
ทำตาม
เท่าไหร่ก็ 900
หนูได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาคือ 1,200
ขอบคุณค่ะคุณแม่ หนูได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
1,600 วะบ่อย
ทั้งหมดเท่าไหร่
มึงก่อนเด้อ ของเฮานะ 500 เนาะ นี่เนาะ
บวกลบคูณหาร
ไม่ใช่เอื้อย โทรศัพท์มึงมาดู เข้าไปในกูดู
เหลือทั้งหมดทั้งสิ้นได้ 10,200 แต่ว่าเงินเข้าบัญชีบ่ฮอด 200
มันหายไปไส
มันหายไปไส
เออ คืองง
หายไป 200 บ่
หายไป 100 หนึ่ง
ใครรักวะ
ใครอยู่หายไป 100 หนึ่ง
แม่นบ่เอื้อย
บวกผิดบ่
สงสัยบวกผิด
บวกผิดบ่จัก
คุณอาอ่านผิดแล้วล่ะ เอาทีละหน่อยหน่อย เอามาเดี๋ยวลูก ที่เดี๋ยวเอาตาม เอาตามเลย
ตกเลข
ตาเลยตกเลข
บวกเลขผิดได้แล้วค่ะ ยอดรวมวันนี้ 1,100 10,100 บาทค่ะ
10,100 บาท
1,100
ลบออกไปดู 1,200
ลบ 1,200
เหลือเท่าไหร่
เหลือ 800
เอ้ เราขอบคุณหลายๆ
6,800 ค่ะ
นั่นแหละ
1,800 ขอบคุณแม่ๆ และ FC ทุกคนด้วยนะคะ
6,800 เฮาก็สิมาจ่ายค่าไฟให้เขา เถียงนาเจไซแดง
จ่ายค่าไฟค่าที่ค่ะ
เช็คค่าที่
เช็คค่าที่
ค่าไม้ ค่าโน่นค่านี่
ไม้ค่ะ เครื่องเสียง
ค่าเตียง
ค่าเตียง ว้าว
ขอบคุณหลายๆ เด้อทุกคนที่ติดตามนะครับเด้อ
แนม
10,100 บาท
เดี๋ยวค่ะ แบกเตียง
ขอบคุณหลายๆ ครับผม ไว้มื้อหน้าเจอกันใหม่เนาะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้ย
โอ้ คือไหวงามแต่ว่าแต่ละคน
ไว้